มีพี่น้องหลายคนก็จริงแต่ว่าก็เคลียร์กันบ่ลงตัวก็มี ถ้าครอบครัวใดเพิ่นพอมีเงิน เพิ่นพอมีเงินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เคลียร์กันบ่ยากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบง่ายๆพ่อแม่มันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ อยู่ในหัวอกหัวใจมันจำส่วนรวม เป็นของส่วนรวมเฮาบ่รู้หรอกว่าช่วงใดคนสิแน่นสิน้อยสิหลาย เพราะว่าแต่ละคนมันก็ต้องวิ่งรอบทำตัวให้ว่าง เมื่อวานนี่ยายไหมเว้าบ่ทันได้จบเนาะพี่น้องเนาะยายไหมก็สิมาเว้าต่อว่าตอนไปอยู่โรงพยาบาลนั่นเป็นจังไดเออยายไหมก็อยากเว้า <laughs> อันตอนไปอยู่โรงพยาบาลที่แรกเนาะพี่น้องที่ว่าเมื่อวานนี่ยายไหมเว้าบ่ทันได้จบเนาะพี่น้องเนาะยายไหมก็สิมาเว้าต่อว่าตอนไปอยู่โรงพยาบาลนั่นเป็นจังไดเออยายไหมก็อยากเว้า <laughs> อันตอนไปอยู่โรงพยาบาลที่แรกเนาะพี่น้องที่เว้ากวนๆอยู่โดนๆเนาะเพิ่นมีคนไข้อยู่โดนๆเขาเจ้ามาต่างจังหวัดจังซี่มาจากจังหวัดอื่นที่ไกลกว่ายายไหมก็มีเขาเจ้าก็นอนอยู่โรงพยาบาลคือกันพี่น้องก็ไปส่วนรวม เป็นของส่วนรวมเฮาบ่รู้หรอกว่าช่วงใดคนสิแน่นสิน้อยสิหลาย เพราะว่าแต่ละคนมันก็ต้องวิ่งรอบทำตัวให้ว่างห้องน้ำส่วนเฮาสิไปหาเวลาอาบน้ำได้ แต่ละมื้อนี่ยากยากบางเทื่อเฮาว่างไปแม่นบ่พี่น้องเฮาก็ต้องไปเข้าคิวรอเด้เพราะว่าห้องน้ำหั้นเป็นของอยู่ตลอดเวลาเป็นหยังยายไหมคือจำติพี่น้องเพราะว่ายายไหมอยากเอามาเว้าให้คนที่กำลังแบบว่าเออเจอ เจอในลักษณะที่แบบว่าเออผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ได้ป่วยห้องน้ำส่วนเฮาสิไปหาเวลาอาบน้ำได้ แต่ละมื้อนี่ยากยากบางเทื่อเฮาว่างไปแม่นบ่พี่น้องเฮาก็ต้องไปเข้าคิวรอเด้เพราะว่าห้องน้ำหั้นเป็นของนั่นแบบเฮาก็ยังติดแบบว่า เออ คนผู้เดียวไปหานอนไสก็ได้ นอนหน้าห้องคนป่วยหรือว่าหม้องใดก็ได้จั่งซี้นะ สมัยแต่ก่อนน่ะเนาะฟังว่าช่วงที่ยายไหมตกอยู่ในภาวะแบบนั้นน่ะยายไหมบ่คิดหยังนั่นแบบเฮาก็ยังติดแบบว่า เออ คนผู้เดียวไปหานอนไสก็ได้ นอนหน้าห้องคนป่วยหรือว่าหม้องใดก็ได้จั่งซี้นะ สมัยแต่ก่อนน่ะเนาะมีพี่น้องหลายคนก็จริงแต่ว่าก็เคลียร์กันบ่ลงตัวก็มี ถ้าครอบครัวใดเพิ่นพอมีเงิน เพิ่นพอมีเงินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เคลียร์กันบ่ยากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบง่ายๆเขาเจ้าอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วอยู่กันจนชินบางเทื่อเฮาก็อาจสิเป็นหนึ่งเป็นคนใหม่ที่เขาไปแทรกอยู่มันก็รู้สึกเขินๆเก้ๆกังๆอะนะพี่น้องมันบ่ได้เป็นว่าลางเทื่อเฮาแล่นไปจั่งซี้รอห้องน้ำห้องอาบน้ำเนาะบางเทื่อก็บ่ได้อาบบ่ได้อาบพี่น้องเด้อก็มีสายเข้าคุณหมอก็สิโทรว่าเอออั่นมาเซ็นว่ายายไหมซื้อเสื้อผ้าตัวละสี่สิบห้าสิบบาทแม่นบ่พร้อมด้วยกางเกงในแล้วก็บ่แม่นว่าซื้อแล้วเราสิได้ใส่เปลี่ยนปุ๊บปั๊บแบบสะดวกสบายเด้พี่น้องส่วนเราสิหาเวลาไปเข้าใหม่ๆหลังหลังสิเป็นโควิดอีกช่วงที่อั่นยายไหมไปหั้นแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำดีๆของยายไหมยายไหมที่ได้ทดแทนบุญคุณหายลงโตเป๊ะ แต่คนที่หาเช้ากินค่ำส่วนมากก็สิ ห่วงห่วงหาหาอยู่หากินห่วงปากห่วงท้องยายไหมก็เลยเอามาเว้าสู่ เมื่อวานนี่ยายไหมเว้าบ่ทันได้จบเนาะพี่น้องเนาะยายไหมก็สิมาเว้าต่อว่าตอนไปอยู่โรงพยาบาลนั่นเป็นจั่งใดเออยายไหมก็อยากเว้า <laughs> อันตอนไปอยู่โรงพยาบาลที่แรกเนาะพี่น้องที่ว่าช่วงเวลาที่ว่างๆถ้าบ่กินข้าวก็ต้องรีบมาอาบน้ำจังซี่แหมพี่น้องยายไหมก็หาจังเป็นพ่อเป็นแม่ของเฮานี่บ่ มันสิมีอีหยัง ล้ำค่าเลอค่าไปหลายกว่านี้อยู่บ่กับการได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ยายไหมก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเป็นพ่อเป็นแม่ของเฮานี่บ่ มันสิมีอีหยัง ล้ำค่าเลอค่าไปหลายกว่านี้อยู่บ่กับการได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ยายไหมก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนั่นแบบ เฮาก็ยังติดแบบว่าเออคนผู้เดียวไปหานอนไสก็ได้นอนหน้าห้องคนป่วยหรือว่าหม้องใดก็ได้จั่งซี้นะสมัยแต่ก่อนน่ะเนาะห้องน้ำส่วนเฮาสิไปหาเวลาอาบน้ำได้แต่ละมื้อนี่ยากยากบางเทื่อเฮาว่างไปแม่นบ่พี่น้องเฮาก็ต้องไปเข้าคิวรอเด้เพราะว่าห้องน้ำหั้นเป็นของอยู่ตลอดเวลาเป็นหยังยายไหมคือจำติพี่น้องเพราะว่ายายไหมอยากเอามาเว้าให้คนที่กำลังแบบว่าเออเจอเจอในลักษณะที่แบบว่าเออผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ได้ป่วยมันก่อนโควิดอีกเด้พี่น้องยายไหมเว้านี่เว้าใหม่ก็คือใหม่มันโดนแล้ว มันโดนแล้วมัน หกเจ็ดปีคืนหลังไปแล้วมันบ่แม่นช่วงที่ อัน ฟังว่าช่วงที่ยายไหมตกอยู่ในภาวะแบบนั้นน่ะยายไหมบ่คิดหยังว่าเขาเจ้าอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วอยู่กันจนชินบางเทื่อเฮาก็อาจสิเป็นหนึ่งเป็นคนใหม่ที่เขาไปแทรกอยู่มันก็รู้สึกเขินๆเก้ๆกังๆอะนะพี่น้องมันบ่ได้เป็นใหม่ๆ หลังหลังสิเป็นโควิดอีกช่วงที่อั่นยายไหมไปหั้นแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำดีๆของยายไหมยายไหมที่ได้ทดแทนบุญคุณมีพี่น้องหลายคนก็จริงแต่ว่าก็เคลียร์กันบ่ลงตัวก็มีถ้าครอบครัวใดเพิ่นพอมีเงิน เพิ่นพอมีเงินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เคลียร์กันบ่ยากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบง่ายๆมีพี่น้องหลายคนก็จริงแต่ว่าก็เคลียร์กันบ่ลงตัวก็มีถ้าครอบครัวใดเพิ่นพอมีเงิน เพิ่นพอมีเงินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เคลียร์กันบ่ยากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบง่ายๆใหม่ๆ หลังหลังสิเป็นโควิดอีกช่วงที่อั่นยายไหมไปหั้นแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำดีๆของยายไหมยายไหมที่ได้ทดแทนบุญคุณว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิเลือกจั่งใดเพื่อได้ฟังยายไหมแล้วก็สิเป็นแนวทางให้ตัดสินใจว่าสิเลือกอิหยังระหว่างงาน หรือว่างานเจ้าของกับการดูแลพ่อแม่บางคนหาลงโตเป๊ะแต่คนที่หาเช้ากินค่ำส่วนมากก็สิ ห่วงห่วงหาหาอยู่หากินห่วงปากห่วงท้องยายไหมก็เลยเอามาเว้าสู่นั่นอันนี้ให้แหน่จั่งซี้ยายไหมก็ต้องฟ้าวไปมันสิเป็นอยู่ในลักษณะนี้ ของทุกมื้อเด้พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เราต้องเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยว่าสิเป็นการกินการเข้านั้นแบบ เราก็ยังติดแบบว่าเออคนผู้เดียวไปหานอนไสก็ได้นอนหน้าห้องคนป่วยหรือว่าหม้องใดก็ได้จั่งซี้นะสมัยแต่ก่อนน่ะเนาะห้องน้ำส่วนเราสิไปหาเวลาอาบน้ำได้แต่ละมื้อนี่ยากยากบางเทื่อเราว่างไปแม่นบ่พี่น้องเราก็ต้องไปเข้าคิวรอเด้เพราะว่าห้องน้ำหั้นเป็นของส่วนรวม เป็นของส่วนรวมเราบ่รู้ดอกว่าช่วงใดคนสิแน่นสิน้อยสิหลายเพราะว่าแต่ละคนมันก็ต้องวิ่ง รอบทำตัวให้ว่างส่วนรวม เป็นของส่วนรวมเฮาบ่รู้ดอกว่าช่วงใดคนสิแน่นสิน้อยสิหลายเพราะว่าแต่ละคนมันก็ต้องวิ่งรอบทำตัวให้ว่างเคยเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้ไว้เนาะเป็นความภูมิใจก็บอกเจ้าของว่าเป็นความภาคภูมิใจของเจ้าของก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเพื่อผู้ใดกำลังสับสนหรือว่าเป็นอิหยังจั่งใดอยู่หลังจากนั้นมาบ่อึดอยู่อึดกินเด้อพี่น้องบ่อึดอยู่อึดกินในใน ในคำนี้ว่าเขาเจ้าอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วอยู่กันจนชินบางเทื่อเฮาก็อาจสิเป็นหนึ่งเป็นคนใหม่ที่เขาไปแทรกอยู่มันก็รู้สึกเขินๆเก้ๆกังๆอะนะพี่น้องมันบ่ได้เป็นส่วนรวม เป็นของส่วนรวมเฮาบ่รู้ดอกว่าช่วงใดคนสิแน่นสิน้อยสิหลายเพราะว่าแต่ละคนมันก็ต้องวิ่ง รอบทำตัวให้ว่างอยู่ตลอดเวลาเป็นหยังยายไหมคือจำติพี่น้องเพราะว่ายายไหมอยากเอามาเว้าให้คนที่กำลังแบบว่าเออเจอเจอในลักษณะที่แบบว่าเออผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ได้ป่วยส่วนรวม เป็นของส่วนรวมเฮาบ่รู้ดอกว่าช่วงใดคนสิแน่นสิน้อยสิหลายเพราะว่าแต่ละคนมันก็ต้องวิ่ง รอบทำตัวให้ว่างว่าคลางเที่ยเฮาแล่นไปจั่งซี้รอห้องน้ำห้องอาบน้ำเนาะบางเทื่อก็บ่ได้อาบ บ่ได้อาบพี่น้องเด้อก็มีสายเข้าคุณหมอก็สิโทรว่าเอออั่นมาเซ็นเอาก่อนๆอยู่โดนๆเนาะเพิ่นมีคนไข้อยู่โดนๆเขาเจ้ามาต่างจังหวัดจั่งซี้มาจากจังหวัดอื่นที่ไกลกว่ายายไหมก็มีเขาเจ้าก็นอนอยู่โรงบาลคือกันพี่น้องก็ไป ตัดถิ่มออกออกไปให้เบิดถ้าเฮาคิดว่าสิกินหยังมีเงินเท่าใดในบัญชีสิเฮ็ดจั่งใดจากนี้ต่อไปมันสิเกิดอิหยังขึ้นบ่ได้มาว่าคลางเที่ยเฮาแล่นไปจั่งซี้รอห้องน้ำห้องอาบน้ำเนาะบางเทื่อก็บ่ได้อาบ บ่ได้อาบพี่น้องเด้อก็มีสายเข้าคุณหมอก็สิโทรว่าเอออั่นมาเซ็นห้องน้ำส่วนเฮาสิไปหาเวลาอาบน้ำได้แต่ละมื้อนี่ยากยากบางเทื่อเฮาว่างไปแม่นบ่พี่น้องเฮาก็ต้องไปเข้าคิวรอเด้เพราะว่าห้องน้ำหั้นเป็นของ ตัดถิ่มออกออกไปให้เบิดถ้าเฮาคิดว่าสิกินหยังมีเงินเท่าใดในบัญชีสิเฮ็ดจั่งใดจากนี้ต่อไปมันสิเกิดอิหยังขึ้น บ่ได้มาเฮ็ดให้เฮาแบบว่าได้มา ได้มาเออมีแนวเข้ามาเติมมาให้มีเงินอยู่กินอยู่ใช้ตลอดนั่นแหมพี่น้องยายไหมก็เลยคิดเห็นจุดนี้แหละว่าเออยายไหมใหม่ๆ หลังหลังสิเป็นโควิดอีกช่วงที่อั่นยายไหมไปหั้นแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำดีๆของยายไหมยายไหมที่ได้ทดแทนบุญคุณหายลงโตเป๊ะ แต่คนที่หาเช้ากินค่ำส่วนมากก็สิ ห่วงห่วงหาหาอยู่หากินห่วงปากห่วงท้องยายไหมก็เลยเอามาเว้าสู่ห้องน้ำห้องท่าล้างหน้าแปรงฟันทุกอย่าง เพราะว่ายายไหมเนี่ยกินนอนอยู่กับโรงบาล มันก็มีเรือนพักญาติอยู่แต่ว่าส่วนหลายน่ะ ส่วนมากคนที่เพิ่นอยู่เก่าเฝ้าอยู่เรือนพักญาติถามว่ามีบ่มีเรือนพักญาติก็มีแต่ว่าด้วยที่ว่าคลางเที่ยเฮาแล่นไปจั่งซี้รอห้องน้ำห้องอาบน้ำเนาะบางเทื่อก็บ่ได้อาบ บ่ได้อาบพี่น้องเด้อก็มีสายเข้าคุณหมอก็สิโทรว่าเอออั่นมาเซ็นได้ไหมพอใจที่มีชีวิตแบบนี้บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย แต่ก็บ่เคยขัดสนเงินทอง ถ้ารู้สึกว่าเงินสิเบิดหรืออิหยังจั่งใดมันก็สิมีอิหยังจักอย่างหนึ่งที่มันใหม่ๆหลังหลังสิเป็นโควิดอีก ช่วงที่อั่นยายไหมไปหั้นแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำดีๆของยายไหมยายไหมที่ได้ทดแทนบุญคุณ ตัดถิ้มออกออกไปให้เบิดถ้าเราคิดว่าสิกินหยังมีเงินเท่าใดในบัญชีสิเฮ็ดจั่งใดจากนี้ต่อไปมันสิเกิดอิหยังขึ้นบ่ได้มานั่นแบบเราก็ยังติดแบบว่า เออ คนผู้เดียวไปหานอนไสก็ได้ นอนหน้าห้องคนป่วยหรือว่าหม้องใดก็ได้จั่งซี้นะ สมัยแต่ก่อนน่ะเนาะมีพี่น้องหลายคนก็จริงแต่ว่าก็เคลียร์กันบ่ลงตัวก็มี ถ้าครอบครัวใดเพิ่นพอมีเงิน เพิ่นพอมีเงินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เคลียร์กันบ่ยากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบง่ายๆพี่น้อง สรุปแล้วคืออย่าคิดอย่าห่วง ให้ม